ครับผม ก็ วันนี้ จะมาพาดูเซียนปลานะครับผมหว่านปลาก็ วันนี้เขาเปิดบัตรลงปลากันนะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามครับผมเดี๋ยวพามาดูเซียนของเราครับผมว่าจะได้ปลากลับบ้านหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวติดตามครับไปครับผม นี่ ครับ
โอ้ เขาก็ไม่เห็น เอาไม่มันได้ปลาตัวให้เลย
ได้ไหมล่ะ
ใครได้เลย
นี่ครับผมโอ้โห คนก็เยอะอยู่นะครับเนี่ย นี่เสียงของเรา
ไม่ ไม่
อ้าวมาอะไรเขาเนี่ย ใครเลี้ยงหลานเราทีเนี่ย ใครเลี้ยงหลาน โอ้ โดนไหม โอ้ ก็ แพ200 บาทฝั่ง100 บาทนะครับเนี่ย แต่ตอนนี้รู้สึกว่าปลาแพงปลาแพงนะครับเนี่ย โอ้
เข้าปลาแล้วเนี่ย
มาเสียงของเราครับ
เรียกหากระดอเลย เรียกหากระดอเลย
ฮะ โอ้ย เอาอวนลากเลย
เอามองมึงน่ะลงไปเลย มองมึงลงดิ
ก็ รู้สึกว่า ยังไม่มีใครได้ปลาเลยครับเนี่ยโอ้ย ปลาแพงปลาแพงวันนี้ครับเนี่ย
ติดไหลมึงกี้เนี่ย ไม่ถึงเลย นม
เดี๋ยวเราพามาดูกระชังปลาของเซียนเรานะครับ
วันนี้
ปลาดูปลาของเรา เฮ้ย
ปลาบูปลาบู ตัวอร่อยเอาถือ
โอ้ปลาบูปลาบูโอ้ย ตายตายตายอีเอื้อยอยู่ใครเนาะ
หวานทุกวันที่ไม่ได้พ่อหมอต้มนี่เลย เนาะ
นี่ครับกับบรรยากาศนะครับผม ฟ้าครึมครึม
มีแพ้มีแพ้กับลุงแพ้คิดเยอะ
จอดได้ไหม
ได้4-5 ตัวแล้ว พวกมีแพ้ก็ได้นั่นแหละ
ปลาอะไรปลานินปลานิน ก็รู้สึกว่าหลายคนแล้วผมปลาไม่ได้นะครับเนี่ย
เดี๋ยวก็ได้เรื่อยเว้ย
ไหนตัวป่านั่นน่ะ โอ้
ไปหาบอด 400 ยังเช่าคุณนี่
โอ้ นี่ครับผมเซียนเราวันนี้เมื่อคืน ฉันน้ำปันนะหนักไปหน่อยนะครับผมเมื่อคืน <laughs> ไม่มีแรงหวานนะครับเนี่ย
ออกมาพูดว่าแล้ว อ่านไม่ยังดองไว้เลยมั้ย จะไปถูกไม่เว้ย จะโสละยิงจะโสแล้ว
ครับผมกับบรรยากาศนะครับผมลงปลานะครับ
ปานมาช่อนเลย
แพ 200 บาทฝั่ง100นะครับเนี่ย แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ปลาแพงนะครับ <laughs> ปลาแพงแพง นี่ครับผมกับบรรยากาศนะครับ
เช็ด เช็ดเผาตัวเลยเช็ด เผาตัวเรื่อง เผาตัวเรื่องมันไม่นัว มันได้ปลาบูตัวเดียวไม่นัว มันไม่นัวเดี๋ยวให้กินลา เดี๋ยวให้กินดา เฮ้ยเชิญเชิญ เชิญเชิญ
ไหนเชิญ
อันนี้ยืน
อ๋อนู่นนะ
แหพระเหลืองผมพระเหลืองนะ
อาจารย์ไรยี่วานอาจารย์
อาจารย์ผมพระเหลืองอยู่นะ
แม่
อาจารย์เชิญอาจารย์เชิญ
ผ้าเหลืองผมนานแล้วไรยี่วานนั่นน่ะ โอ้
อาจารย์ผมเหลืองนานตัว
แม่ก็ให้ไปไถนาเจ็บขาปวดไม่สบายเลย เดี๋ยวผมกับบรรยากาศนะครับผม
อาจารย์ผมเหลืองคือใหญ่
แล้วก็มีเซลล์กันบ้างนะครับเนี่ยครับ การของเรา
มีเบาเห็นไปไหนไปนะ ไปโหตัวนี้
เบ้ามีแต่ตัวไม่มี โอ้
ก็เบาไปเบางานที่นี่ไม่ได้ แล้วก็เจ้าก็ไม่ขึ้นเลย ขึ้นได้ก็ไม่ทันดิน
นี่ หวานเหแตกดีแต่ว่า
ว้าย คุณเช่าเนาะแม่เว้ยว่าใครก็หรอ
โอ้
แม่ถ้าปล่อยที่ตายเมื่อวานที่มันถึงนี่
แกต้องเพิ่มไอ้ศอกใหม่แล้วเอาให้ยาวกว่านี้
มีเบาเดี๋ยวตรงนี้ บาน สิบ
เอ้าเฮ้ยลุงซักได้แกเฮ้ย ลุงซักได้แก
ฮึบแม่ว่ามุดน้ำแน่นอนเนาะ หว่านแหมุดน้ำแน่นอน เล่อายน่ะจักมาอะไรเขาโอ้ยวะ โอ้วะ
ลุงซักได้เหรอ ลุงซักไม่เหรอ
<laughs> เหมาบ่อนะทำความสะอาดบ่อเขาทุกบ่อเลย <laughs> โอ้ เฮ้ยโอ้ย แม่เห็นแพเฮ้ยพี่จอด เห็นแพนุ่นหวานพวกมาเห็นแก่หวานกินโอ้พริกกันไก่เลย
เข้าชาแรกไม่โดนเลย
โอ้ได้มาหนึ่งตัวโอ้
บอกว่า ขับลุกมือ
โอ้ ปลาหมอปลาหมอ
อ้าวเฮ้ยจอดได้แกเฮ้ย
เออโอ้ยมา
โอ้ยปล่อยไปอุ้ย
สงสัยกลับไปต้องซื้อปลากระป๋องแหละมา ฮะ <laughs> เดี๋ยวต้องซื้อปลากระป๋องกินแหละ เนี่ยผมปลาหมอหนึ่งตัวนะครับโอ้ยวะ เนี่ยเซียน
เอาเฮ้ยเอ๊ะมันเท่าได้กันเลย
นั่นน่ะได้แกน่ะเห็นไหมน่ะ
งมนั่งไร
เดี๋ยวถามเราซึกเป็นไงหมอวันนี้เป็นไง
โอ้เรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยดีครับไม่ต้องว่า
โอ้ตายเลย
เหียกูข้างหน้ามึงนะ ไอ้ยำเหียกูควายเอ้ย
ตัวตึงแล้วตัวตึงน้องโพห่วย
ป่าเนี่ยมั่วมั่วเฮ้ยได้ตัวเฮ้ย
ได้จบได้นวลจันทร์จะแพ้ขาดไอ้ตัวนี้ยกขึ้นมาแล้ว
นะทุกภาคทุกภาคกันเลย
กูดูเขาก็ได้แค่แต่
อืม
พวกแกนึกว่าก็200เลยมัดเลยได้เลย
ฝั่งนี้เราได้ หมอหนึ่งตัว
ยังไม่คุ้มค่า100 เลย
ปลาบูหนึ่งตัวโอ้ยวะ เฮ้ยโอ้ย แม่แตกมันหนาติดตักตัวกันเนาะ
เอาว่าทับแผลเจ้าของมึง
เออ
ไปมุดน้ำ อันนะหอยที่ก็ได้มาน่ะคว้างไว้น่ะ
มันมองจริงไม่เห็นปลาหรอก ปลาแต่แหมึง อุ้ยอุ้ยจอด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  ปลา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 ลากตัวลากตัว
<laughs> มันเลิกตีแหแล้วจัด
อย่าจะสาวนั้นไม่ติดดอกไม่ติดดอกไม่เขาเผา จะเห็นเขาลากเขาฝั่งไหม รถกระเป๋าหัวออกแล้วมันดิ้นขึ้นบนบนหรอก
แต่มึงวุ่นวายอะไรไม่เคยคิด
ก็ไม่ใช่ป๋าฉัน
มานี่นี่จริงมานี่นี่นี่
ใครวะ
งมนี่ มันวิ่งแล้ว
ใครบอก
จ้า
ใครอยู่แถวนู้นเลยบอส
ปลาดุกหรือปลาไหลแหละลื่น
ใครอยู่แถวนู้นน่ะ ใครอ่ะ อยู่แถวนาเนี่ยเมียยิงเสืออยู่
เอ้า
เชื่อไหมเชื่อไหม
ไม่ต้องมาอยู่แค่ฉันคนเดียวแค่คนเดียวกูจะปวดหัว
เจอคนที่หอยเอาหอยดีกว่าใจเว้ย
ก็พึ่งลงน้ำนี่เนาะ
เออได้หอยนี่
หอยครับ หาไม่ได้เลย
ป๋าไม่ได้เอาหอยแทน
เอาไปเลยโล 40 บาท
โอ้นักป๋าแพงป๋าแพง
เฮ้ยกรรมการไปไหนหมด ฮะ
นู่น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 
ไหนอยู่ไหน
นู่นนู่นลงไม้นู่น
ครับ ก็สรุปแล้ว วันนี้ ป๋าไม่ได้นะครับผม ก็ได้ปลา บูหนึ่งตัวแล้วก็ปลาหมอหนึ่งตัวครับผมพอแล้วครับกลับบ้านดีกว่า โอเคไม่มีปลานะครับผมเดี๋ยวไงคลิปหน้าเราทำอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมคลิปนี้ก็ ไม่ไหวแล้วผมกลับบ้านดีกว่าครับผมปลาไม่ได้อยู่ทำไมครับเจอกัน ใหม่ครับผม สวัสดีครับ